ร้านลุงแว่นรับเติมเพชร Free Fire แบบเมลพาสแล้วก็แบบ ยู ไอ ดี ในเกมราคานี้ผมเติมเองการันตีปลอดภัยไม่มีเพชรแดงแน่นอน กดเองทุก ไอ ดี สนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับทักเฟซส่วนตัวไปเติมกันได้นะครับ แล้วก็ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะครับ มาเติมเพชรร้านผมเยอะๆนะครับ ทุกคนอุดหนุนกันหน่อยนะ ขอบคุณครับ
คาตานะปราณพ่นไฟ สอง ตุลาถึง สิบห้า ตุลาคม กิจกรรมหอคอย Token Tower ในนี้ก็จะมี คาตานะตัวใหม่ล่าสุด แล้วก็จะมีพวก Ice Wall แล้วก็จะมี token Inferno Shock ให้เราไปเก็บสะสมนะฮะ ก็หมุน สิบ ครั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เพชร แล้วก็หมุน หนึ่ง ครั้ง สิบเก้า เพชร ซึ่งใครที่อยากจะสุ่ม ผมแนะนำว่าให้มีเพชรค่อนข้างเยอะนิดนึง นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะ ผมก็จะสุ่มให้ทุกคนดูด้วย นะครับ สุ่มให้ดูกันไปเลยว่าออกเนี่ยยากไหม สุ่มของเนี่ยได้ยากไหม เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจให้กับเด็กๆน้องๆหนูที่อยากจะสุ่มคาตานะตัวนี้ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการสุ่มครั้งนี้เนี่ย ผมมีเพชรเยอะ ทุกคนเนี่ยถ้าไม่มีเพชรเยอะ ผมไม่ค่อยแนะนำให้สุ่มนะครับ แต่ใครที่ไม่มีเพชรเลย คลิปนี้ผมแจกเพชรฟรี เพียงแค่ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบ และก็ตอบผมทีว่าเพชรผมเนี่ยจากที่สุ่มคาตานะตัวเนี้ยเหลือเท่าไหร่ หรือว่าผมใช้เพชรไปเท่าไหร่นะครับ ในการสุ่มคาตานะครั้งนี้ อ่า งงไหมครับ ทุกคนดูคลิปนี้อยู่นะ คอมเมนต์บอกผมเลยว่าผมหมดไปกี่เพชรสำหรับคาตานะตัวนี้นะครับ คอมเมนต์ไว้เลย ผมจะแจกสักสามคน นะ แจกสักสามคนที่ตอบถูก สามคนแรกที่ตอบถูกเท่านั้น ผมจะแจกฟรีเพชรในเกม Free Fire นะครับ แต่กติกาก็ต้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ผมก่อน เข้าใจไหมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก่อน ใครไม่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนี่ยจะไม่แจกนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์ไว้ว่าผมหมดเพชรไปเท่าไหร่ นะครับ ใครที่ตอบถูกที่สุด สาม คนแรก ผมจะแจกเพชรฟรีไปเลยนะครับ คอมเมนต์เลข ยู ไอ ดี ของตัวเองไว้ใต้คลิปนี้ แต่ต้องกดติดตามด้วยนะ ถ้าไม่กดติดตามไม่กดแชร์ ผมไม่แจกนะครับ นะ เข้าใจไหม กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ตัวเองไว้นะ ว่าพี่ครับ พี่หมดเพชรไปเท่านี้ครับ เท่านั้นครับ แล้วก็ ผมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพี่แล้วนะครับ พี่ใช้เพชรไปเท่านี้เท่านั้น ก็คอมเมนต์ไว้ แล้วก็ ยู ไอ ดี มาด้วยนะครับ ถ้าไม่ใส่ ยู ไอ ดี ผมก็ไม่รู้ว่าจะเติมให้ใครอะเนาะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ มาร่วมสนุกกันนะ เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกัน ผมหมดเพชรไปเท่าไหร่กับการสุ่มคาตานะ Inferno Shock ครั้งนี้ คอมเมนต์ไว้เลยใต้คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปให้จบนะฮะ ถ้าดูไม่จบจะไม่รู้นะว่าผมใช้เพชรไปเท่าไหร่นะ ไปตอบตามคนอื่นเขาก็ไม่แน่นะทุกคนเออสามคนแรกที่ตอบถูก ย้ำนะครับว่า สาม คนแรกต้องเป็นคนแรกเท่านั้นที่ตอบถูกนะครับ ผมจะทำการเติมเพชรเข้าให้ใน ไอ ดี เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์ผมไปตอบให้ว่าเอ้ยตอบถูกแล้วนะครับ ยินดีด้วยผมเติมเพชรให้แล้วนะในคอมเมนต์นะครับ สาม คนแรกเท่านั้น อย่าลืมทำตามกติกานะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ และผมก็ได้มาแล้วสำหรับคาตานะปราณพ่นไฟ เก็บ สี่ โทเค็นแรกรับไปเลย แล้วก็ สองถึงยี่สิบห้า ตุลาคม ลด ห้า วันแรก สองร้อย เพชร จากปกติ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรสำหรับหน้ากากซันอ่าซันโกจินะเออหน้ากากอ่า อะไรไม่รู้ที่มัน collab กับ Demon Slayer นะ ก็เข้ามาขายแล้วในร้านค้าลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยลด ห้า วันแรก สองร้อย เพชรนะครับ แล้วก็หลังจากห้าวันถัดไปก็เป็นราคาปกติ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงใหม่ครับผม สี่ร้อย เพชรกับ เก้าร้อย เพชรนะครับ ใครที่อยากจะปลดล็อกสิทธิ์ขั้นสูงใหม่ ผมก็มีบริการเติมเพชรรับปลดล็อกสิทธิ์ขั้นสูงด้วยนะครับ ก็สามารถมาเติมเพชรร้านคุณลุงแว่นได้ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ของรางวัลในสิทธิ์ขั้นสูงมีอะไรบ้าง ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ มีทั้งแฟชั่น skin นี่ฮะ skin ระเบิดโอ้น่ารักมากๆเลยนะครับ เป็นปลาปักกระเป้านะครับ แล้วก็จะมีเอ่อเป็น airboard นะครับนะ airboard ตัวนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะครับ airboard เป็ดนะทุกคนนะอุ้ยแล้วก็จะมีตัวเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ากระเป๋าแล้วก็ไอซ์วอลนะครับผมนะ อืมกระเป๋าน่ารักมากเลย เป็นไงทุกคน สุดท้ายก็น่าจะเป็นไอซ์วอล แล้วก็มีไม้เบสบอล แล้วก็เอ้ยมีชุดด้วยมีชุดด้วยคนดูมีชุดด้วยนะครับ มีชุดด้วย เออมีชุดด้วยนะ มีชุดแล้วก็มีไอซ์วอลนะครับ มีชุดมีไอซ์วอลก็ขอรางวัลตามนี้เลยนะครับ เก้าร้อย เพชรกับ สี่ร้อย เพชรต่างกันยังไง อยากรู้เข้าไปปลดล็อกกันดูนะครับ นะแล้วก็ต่อมาครับ วิธีการลงทะเบียนเข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์ Advanced หรือเซิร์ฟเวอร์ Test หรือว่า Free Fire Advance หรือ Free Fire Serve ทดลองเล่น หรือ Free Fire Beta หรือ Free Fire Advance หรือ Free Fire Server Advance วิธีแรกนะครับผมให้ทุกคนทำตามผมเลยนะครับ เข้าไปที่ Google ทันทีเข้าไป Google เดี๋ยวนี้ เข้าไปที่ Google แล้วก็ให้พิมพ์ช่องค้นหาว่า ff Advanced หรือ Free Fire Advanced หรือ ff Advanced Server ก็ได้แล้วแต่เรา หรือจะพิมพ์ Free Fire Advanced Server ก็ได้แล้วแต่เรา นะ มันมี ร้อยแปด วิธีเข้าใจไหม จะพิมพ์ยังไงก็ได้ ขอแค่ให้มีคำว่า Free Fire Advanced และก็ให้เรากดเข้าไปที่ลิงก์แรกย้ำนะครับ ลิงก์แรกต้องเป็นหน้าตาของแบบนี้ ต้องเป็นโลโก้ Garena เท่านั้น นะครับ ในหน้าต่างตัวนี้นะครับจะปรากฏกับหน้าตาของการลงทะเบียนเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ Advanced หรือเซิร์ฟเวอร์ Test นะครับเซิร์ฟเวอร์จะเปิดวันที่ สิบสาม เดือนตุลาคม เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก่อนวันที่ สิบสาม ตุลาคมรีบไปลงทะเบียนซะ กดล็อกอินที่ Facebook หรือ Google ก็ได้แล้วแต่เราชอบนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรากรอกประวัติโดยย่อของเรา โดยการใส่อีเมลของจริงเท่านั้น ใส่อีเมลของจริงของเราลงไปนะครับ ใครที่ไม่ใส่อีเมลของจริงจะไม่สามารถลงทะเบียนและเข้าเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากที่จะเล่นเซิร์ฟเวอร์ Advanced หรือเซิร์ฟเวอร์ Test หรืออยากจะลงทะเบียนต้องใส่อีเมลจริงเท่านั้น แล้วก็ทำการกดเข้าร่วมเดี๋ยวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งอีเมลที่เราจะต้องลงทะเบียน จะต้องเป็นอีเมลที่เราใช้งานอยู่จริง ๆ หรือจะต้องเป็นอีเมลที่มีตัวตนจริง ๆ นะครับ จะใช้อีเมลคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรืออีเมลใครก็ได้แล้วแต่กรอกเข้าไปครับ ขอแค่เป็นอีเมลจริง จากนั้นให้เรากดคำว่าเข้าร่วมเดี๋ยวนี้หรือว่า join now นะครับนะทุกคนอาจจะไม่เป็นเหมือนผมหรอกนะก็อาจจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ แล้วเราก็จะมาปรากฏหน้าตาของ ข้อมูลตัวนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการลงทะเบียน และนี่ก็คือโค้ดของผมนะครับ ซึ่ง ผมขออนุญาตไม่เซ็นเซอร์แล้วกันนะครับ มันเป็นโค้ดที่สามารถใช้ได้นะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ถ้าโหลดไปก็เอาไปลองใช้ดู ถ้าใช้ได้ก็ดีใจด้วย ถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ไปลงทะเบียนกันเอานะครับ ในคลิปนี้ผมก็มาสอนลงทะเบียน และเซิร์ฟเวอร์จะเปิดให้เราดาวน์โหลดวันที่ สิบสาม ตุลาคม เข้าใจไหมครับ คือลงทะเบียนวันเนี้ยยังไงก็ได้ไปดาวน์โหลดวันที่ สิบสาม ตุลาคม แต่ผมย้ำก่อนนะว่า ใครที่ลงทะเบียนตอนแรก ๆ หรือตอนต้นๆ หรือว่าช่วงแรก ๆ เนี่ย จะมีโอกาสได้เข้าไปเล่นมากกว่าคนที่ลงทะเบียนก่อนวันเซิร์ฟเวอร์จะเปิด นะครับ เข้าใจไหมอ่า เพราะงั้นรีบไปลงทะเบียนกันซะ ถ้าไม่รีบลงทะเบียนจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปเล่นนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTC GAMER มีจุดไทยด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ